ในสังคมเราส่วนใหญ่มักจะชื่นชมความสำเร็จกันใช่ไหมครับ ความสำเร็จมักจะถูกยกย่องและกล่าวถึงว่ามีที่มาและทำกันอย่างไร กับผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จก็ไม่แปลกที่ผู้คนจะหยิบเอาประเด็นเหล่านี้มาพูดเพื่อเป็นประโยชน์ที่ดีให้ผู้ฟังผู้อ่านได้รับรู้ครับ และเป็นแนวทางในการดำเนินตาม แต่เรามักจะละเลยที่แท้จริงไปว่าในความสำเร็จนั้น มักจะมีความล้มเหลวเป็นองค์ประกอบด้วยทั้งนั้นครับ ที่เป็นประโยชน์หรือประสบการณ์ที่ดีให้คนนั้นๆสามารถเรียนรู้และพัฒนาจนทำสำเร็จได้ โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์หลอดไฟที่ยิ่งใหญ่ เขาได้ทำการทดลองลำพังใต้ห้องหลังคาบ้านของเขา โดยการนำแสงไฟมาใช้ทดลองแทนตะเกียงแก๊ส ซึ่งการทดลองผ่านไป100 ครั้งก็ยังไม่มีความก้าวหน้าอะไรมากนัก แต่เขาก็พยายามต่อไปจนเรื่อยๆ จนถึง 500 ครั้ง แต่ก็ยังไม่สำเร็จ จนเพื่อนบ้านก็เริ่มกังวลกับตัวเขา และคิดว่าเขาเป็นคนสติฟั่นเฟือน และกลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อชุมชน แม้กระทั่งเพื่อนสนิทของเขาเองก็ได้มาเตือน แต่โทมัส เอดิสันบอกกับเพื่อนว่าเขาไม่ได้ล้มเหลว 500 ครั้งกับเพื่อน แต่เขาค้นพบ 500 วิธีที่มันจะใช้ได้ผลต่างหาก และที่สุดเขาก็ได้ทดลองทำต่อไปเรื่อยๆจนถึง1,000 ครั้ง เขาก็ค้นพบว่าความลับของหลอดไฟฟ้า และสามารถประดิษฐ์ได้สำเร็จ จึงเป็นต้นแบบหลอดไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ที่เรามองความล้มเหลวเป็นรูปแบบไหนต่างหากครับ ถ้ามองว่ามันคือความผิดพลาดและข้อเสีย มันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ แต่ถ้าเรามองมันเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ในระหว่างทางและบทเรียนกับมัน มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเราครับ และในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์ประโยชน์ที่เราได้จากความล้มเหลวว่ามีอะไรบ้างมา 3 ข้อดังนี้นะครับ ข้อ 1 ความล้มเหลวคือบทเรียนที่ดีประเมินค่าไม่ได้ บางคนใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนในการทำครั้งต่อไปให้ดีขึ้น ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้แหละครับ เราอาจจะหาที่ไหนไม่ได้เลย ข้อ 2 ความล้มเหลวสามารถแข็งแกร่งในความคิดและจิตใจเราได้บางทีความล้มเหลวสามารถสอนให้เรามีความเติบโตทั้งในจิตใจและทัศนคติที่ดีขึ้นครับ และข้อ 3 ความล้มเหลวทำให้เราได้ประสบการณ์ในระหว่างทางที่เรามุ่งไปหาเส้นชัย ที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะได้มันครับ มันมักจะมีประโยชน์ในระหว่างทาง ทางตรงหรือทางอ้อมที่เราได้มาเสมอครับ ผมขอทิ้งท้ายคำคมของโทมัส เอดิสันไว้ว่า ความอ่อนแอที่ยิ่งใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ก็คือการยอมแพ้ และวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้มันสำเร็จได้นั้นก็คือการลองใหม่อีกครั้ง หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ รบกวนกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระ และแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ After Work ขอบคุณครับ